นอกหน้าบ้านลุงมีอะไรคะ อ๋อ มีนักข่าวมาจ้า ยูทูบเบอร์ก็ไปทางนู้นกันหมดเลยนะคะ เพราะว่ามีนักข่าวไปจอแล้วตอนนี้ นักข่าวกำลังไปจอนางรำอยู่นะคะ อืม นักข่าวตั้งกล้องเลยนะคะ ตอนนี้ พี่วนาสวัสดีค่ะ อ่า ไม่มีใครอยู่หน้าบ้านลุงนะคะ แอดแอนก็จะอยู่หน้าบ้านลุงนะคะ เพราะเราไม่รู้เนาะ นะคะ เราก็จะดูค่ะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำ
นะคะ เอส แอน ไม่ได้ไปทางนู้นนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ เอส แอน อยู่ตรงหน้าบ้านลุงนะคะ เพราะว่า
ลูกหลานปู่ท่าน
ไม่ไว้ใจเหมือนกันค่ะ
เมตตา
<laughs>
ปกป้องคุ้มครองคาถาด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล
อยู่นี่ดีแล้วจ้า ไม่ต้องไปจ้าอยู่บ้านดีแล้ว จ้าดีแล้วค่ะอยู่ตรงนี้แหละจ้า
นอเจ้า
เพราะว่ายูทูบเบอร์อยู่ทางนู้นทั้งหมดเลย นะคะ สวัสดีค่ะน้องแอนส่งกำลังใจลุงกับป้านะคะจากพี่เจนนี่ ยู เอส เอ ค่ะ ซูมเอาโลดจ้ะ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเอ๋ย กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โร
พี่นัชชาสวัสดีค่ะแอดแอนสวัสดีค่ะ
เจ้าเอ๋ยกกกองเฮาเฮาละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารเฮาละแม่นเมือง
ป้าแอลสวัสดีค่ะพี่วินสวัสดีค่ะ
เจ้าเอ๋ยลักษณะนอผู้ลำหลอกแต่ก่อนนอเจ้าไหว้ผู้
พี่ บี โอ ยู เอ็น โอ เอ็ม สวัสดีจ้า
สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมผู้เอ๋ย
แอดแอนนักข่าวไปยังยังค่ะ นักข่าวตอนนี้ไปถ่ายนางรำอยู่ค่ะ อยู่ไกลแท้คนงามไม่มีใครอยู่หน้าบ้านลุงค่ะ ยูทูบเบอร์ไปทางนู้นหมดค่ะ ฟังเสียงเพลงก็จ้าขอบคุณค่ะ นะคะแอดแอนไม่กล้าทิ้งตรงนี้ไปนะคะ
ละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขก็ละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็ม ด้วยศีลด้วยธรรมนำเด อรวยละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
นายไปไหนจ้าน้องแอน นายโพธิน่าจะอยู่ทางนู้นนะคะ เออ ไม่เห็นนายอ่ะ นายน่าจะไปทางนู้นแหละ แอดแอนเฝ้าประตูหน้าบ้านลุงค่ะทุกคน <laughs> ใช่ค่ะ เราต้องเป็นจระเข้ขวางคลองไว้ก่อน <laughs> อ่าตอนนี้นะคะก็ เสร็จแล้ว สวัสดีครับ เอส เอส ได้สี่หมื่นไวๆนะครับมาจากสปป ลาวนะครับดีนะที่ประตูหลังบ้านปิด แอนต้องเป็นสารวันแน่ๆ <laughs> สารวันนายโพธิมาแล้วค่ะ เอฟ ซี ทุกคนนั่นมาแล้วนะคะ <laughs> ไปแล้วนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ นะคะนักข่าวก็ ไปถ่ายนางรำนะคะ พี่ปิ่นศรีสวัสดีค่ะพี่แอนตอนนี้ฝนตกที่ยโสธรฝนแรงมากสวัสดีจ้า นะคะ